สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องยามมื้อเช้าเนาะค่ะพี่น้อง สวัสดียามมื้อเช้า จังหวัดสระแก้ว อรัญประเทศ ติดเขมร ดีนะเมื่อคืนนอนบ่ได้ยินเสียงระเบิดตุ้มตั้มตุ้มตั้ม <laughs> โชคดีมากเลย เอามันติดชายแดนเนาะ ก็ว่าไปซั่นล่ะ เดี๋ยวเราจะเดินทางเนาะค่ะ ไปวัดแม่ย่าซอมเนาะค่ะ ไปทำบุญเนาะค่ะพี่น้อง ทำบุญตามกำลังของเฮาเนาะค่ะ ที่ได้โชคลาภจากท่านแม่เนาะค่ะพี่น้อง สามโตตรง กล้องข่อยมันคือแจ้ง ท่านมากระทายกเปิดอันนี้ เปิดประตูมันก็สิแจ้งเนาะ เดี๋ยวเดินทางไปวัดแม่ย่าซอมเนาะค่ะพี่น้อง หวยว่างหันก็บ่ได้หลายดอกพี่น้อง สองโตบ่ถืก ถืกแดกเรียบ ถืกแต่สามโต ถืกเลขวัดแม่ย่าซอมสามโตตรง บ่ตัดด้วย 329 ตรงๆ ถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปก็น่าจะเห็น เดี๋ยวจะไปขอโชคลาภทำบุญถวายปัจจัยเนาะค่ะพี่น้อง ตามนั้นล่ะ เมื่อคืนก็นอนอยู่รีสอร์ท มาฮอดแต่มื้อวานแล้วล่ะพี่น้อง หาโรงแรมรีสอร์ทอยู่ เบิ่งเตียงนั่นไปก่อน อันนี้กำลังสิไปเนาะค่ะ เดี๋ยวไปทำบุญอยู่วัดเสร็จก็จะไป อิหยังเกาะ สะเดาะดอกธมอิหยังนี่ล่ะพี่น้อง ข้อยก็เว้าบ่ค่อยถูกดอก สะเดาะก๊อกธมอะไร มันเป็นโบราณ ข้อยเป็นคนที่แบบมักวัฒนธรรมขอมเนาะ แปลกบ่ ก็บ่แปลกดอก ข้อยเป็นคนที่มักแบบวัฒนธรรมขอมแฮง เลยมาหาข้าวกิน จักสิได้กินข้าวหรือสิไปวัดก่อน เฒ่า เจ้าสิไปกินข้าวก่อนบ่ เดี๋ยวเราจะไปวัดกันเนาะค่ะพี่น้อง กว่าสิมีโชคมีลาภเนาะค่ะ ถ้าสินอนเบิ่งโทรศัพท์อยู่เฮือนมันก็บ่ถืกเนาะค่ะ เบิ่งโทรศัพท์อยู่เฮือนมันก็บ่ถืก ก็ต้องเดินสายทำบุญแบบนี้แหละพี่น้อง ตัวเองปิดไฟให้เขาด้วยพ่อ ปิด ปิด เป็นปากแห้งๆ ปิดไฟแล้ว กุญแจเขาบอกว่าให้เอาไปเสียบไว้ห้องนะจ๊ะที่รัก บรรยากาศยามเช้า ห้องข่อยอยู่ริมหมู่ แล้วก็ห้องเบอร์นี้ เบอร์อะไรวะ เดี๋ยวเบิ่งให้เด้อ เบอร์ 8 เด้อพี่น้อง บ่ตั๋วดอก เบอร์ 8 ไปดูบรรยากาศ นี่ ท่งไฮ่ท่งนา ข้ามกำแพงนี่ป่ายาง <laughs> รีวิวให้ก่อนกลับ แต่ว่าห้องสะอาดมากค่ะ สะอาดแฮง แล้วก็ใกล้วัดแม่ย่าซอมเนาะค่ะ เฮาสิได้บ่ต้องแบบเดินทางไกลๆ เนาะค่ะพี่น้อง ก็จะประมาณนั้น ทักทายยามเช้าค่ะ เฮงรวยปังค่ะ เดี๋ยวไปทำบุญเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบบ่มีหยังให้เนาะค่ะ ตัวเลขโชคลาภก็บ่มีให้ดอกพี่น้อง เพราะว่าเนื่องด้วยสุขภาพบ่แข็งแรงเนาะค่ะ แล้วก็เข้าพรรษาเนาะค่ะ งดได้ก็งดเนาะค่ะ บางเรื่อง ผู้ใดงดได้ก็งดเนาะค่ะพี่น้อง บ่อยากยุ่งกรรมผู้อื่นเนาะค่ะพี่น้อง เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยมาเจ้าของก็เกือบตายอยู่ผู้เดียวเนาะค่ะ เกือบตุยอยู่ผู้เดียว ประมาณนั้นแหละจ้ะ ทำบุญค่ะพี่น้อง บ่จำเป็นต้องเอาหวยนำข่อยหรือนำผู้ใดดอก ถ้าเฮามีบุญบารมีมากพอ หลับหูหลับตาซื้อมันก็ถืก บ่ต้องคิดหยังหลาย เฒ่าเจ้ากลับรถเด้อ เดี๋ยวข้อยถ่าอยู่นี่ ลืมอะไรไหม ดูดีๆ นะ สาธุ พระพรหมเจ้าที่ โมทนาสาธุ เมื่อคืนเป็นหยังคือบ่มาบอกเลขแหม รอสามโตอยู่ บรรยากาศ เดี๋ยวไปเจอกันอยู่วัดเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศแล้วก็สถานที่ที่เจี๊ยบได้ไปทำบุญเนาะค่ะ อยู่จังหวัดสระแก้วให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง ใดๆ ก็ตามแต่เนาะค่ะ บ่ว่าจะไปทำบุญใดก็อนุโมทนาสาธุบุญให้เอฟซี แล้วก็พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนค่ะ มาพร้อมรถคู่บุญบารมีฉัน